สวัสดีครับทุกคนครับผมอยู่ที่ GO WHOLESALE สาขาหาดใหญ่ครับ เพราะเราเชื่อว่าความมั่นใจเริ่มต้นจากมาตรฐานที่ชัดเจนครับและวันนี้ครับเราก้าวเข้าสู่ความสำเร็จอีกหนึ่งขั้นกับการได้รับการรับรองมาตรฐานอย่างเป็นทางการครับเพราะเราเข้าใจดีว่าสำหรับผู้ประกอบการและลูกค้าทุกท่านนะครับจะเลือกซื้อสินค้าอาหารสดทั้งทีก็ต้องมีความมั่นใจตั้งแต่แรกเห็นเราจึงจัดโซนสินค้าฮาลาลแยกไว้โดยเฉพาะเลยครับพร้อมกับป้ายรับรองฮาลาลที่มองเห็นได้ชัดเจนจากไกลเลยเพื่อให้เลือกซื้อสินค้าได้ง่ายขึ้นสบายใจขึ้นตั้งแต่ก้าวแรกแต่ไม่ใช่แค่หน้าร้านเท่านั้นนะครับที่เราใส่ใจเบื้องหลังก็มีความสำคัญไม่แพ้กันเลยครับตั้งแต่ขั้นตอนรับสินค้าจัดเก็บขนย้ายจนกระทั่งมาจัดเรียงสินค้าให้กับลูกค้าครับเราแยกกระบวนการการขนสินค้าฮาลาลไว้อย่างชัดเจนแม้กระทั่งรถเข็นที่ใช้ขนย้ายสินค้าเราก็แยกใช้งานโดยเฉพาะเพราะเรารู้ว่ามาตรฐานที่ดีนะครับไม่ใช่แค่เรื่องความสะอาดแต่มันคือความใส่ใจที่ลูกค้าสัมผัสได้จริงเพื่อให้ทุกคนที่มาใช้บริการที่ GO WHOLESALE รู้สึกมั่นใจและสบายใจทุกครั้งที่มาใช้บริการครับและทั้งหมดที่เล่าไปครับนี่คือการตอกย้ำความมั่นใจและมีมาตรฐานที่คุณภาพเพื่อผู้ประกอบการที่มาใช้บริการที่ GO WHOLESALE ครับผมและมีอีกหนึ่งเสียงครับผู้ประกอบการตัวจริงที่มาใช้บริการเลือกซื้อกลุ่มอาหารสดที่มีการรับรองฮาลาลบังวิทย์ครับ ซื้อกลุ่มอาหารสดเนี่ยซื้อบ่อยไหมครับ
ซื้อบ่อยครับผมที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอกไก่ครับผมแล้วก็มีเนื้อแล้วก็มีของฟิตได
อืม
วันละหลายโลอยู่เหมือนกันครับ
หลายโลเลยแสดงว่าที่ร้านเนี่ยจะมีในกลุ่มของพี่น้องชาวมุสลิมด้วย
ครับผม ใช่ครับผมส่วนใหญ่ใช่ครับ
ที่มาใช้บริการ วันนี้ GO WHOLESALE สาขาหาดใหญ่เราได้รับรองมาตรฐานของฮาลาลแล้วมีความรู้สึกไงบ้างครับ
ครับ ครับผม รู้สึกดีเลยนะครับผมได้ซื้อไปแล้วเราเรามั่นใจแล้วเราไปขายต่อว่าเราถูกต้องตามหลักศาสนาจริงๆ
ครับ อืม
อืมคือเดินเข้ามานะครับก็คือเห็นได้ชัดเลยว่าอันนี้คือเป็นของโซนของสดซึ่งเป็นโซนทะเลโซนของฮาลาลโซนของฝั่งไทยพุทธอย่างเงี้ยครับคือเขาก็จะมีแยกไว้หมดหมดเลยไม่มีมาปะปนกันว่าคืออย่างของฮาลาลก็คือของฮาลาลเลยอะครับประมาณนี้
อืม อืม ในกลุ่มของสินค้าฮาลาลเนี่ยเราแยกกันอย่างชัดเจนแม้กระทั่งรถเข็นสินค้าเลยนี่คือจุดเด่นของ GO WHOLESALE เลย
ใช่ครับผม
และนี่คือการตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่าที่ GO WHOLESALE ของสาขาหาดใหญ่ได้รับรองมาตรฐานฮาลาลและทำให้ผู้ประกอบการตัวจริงเนี่ยมีความมั่นใจอีก
ใช่ครับ
มีความแบบว่าเชื่อมั่นเกิดขึ้น
ใช่ก็คือหาง่ายมากแล้วคือแบบแถมอีกอย่างคือสินค้าราคาดี
อืมมองวิครับแล้วปกติเนี่ยเวลาเราเลือกซื้อสินค้าเนี่ยเราจะมีจุดพิเศษจุดไหนบ้างครับหรือให้ความสำคัญจุดไหนบ้าง
คืออย่างที่ร้านอะเป็นร้านขายมุสลิมโดยตรงเลยนะครับก็คือมีตาฮาลาลซึ่งเราอะต้องใส่ใจในเรื่องนี้ที่สุดก็คือเรื่องตาฮาลาลซึ่งที่เนี้ยมีตาฮาลาลสองเลยคือความสดสะอาดสามเลยคือเรื่องราคาแต่คือที่เนี้ยเขามีครบครันอยู่แล้วตั้งแต่แรกที่เขาไปโปรโมทแล้วพอโปรโมทยังไงพอเรามาซื้อก็ดีแบบนั้นก็เลยรู้สึกว่าประทับใจ
ครับผม ก็เลย จะบอกว่าตรงปกไม่จกตา
ตรงปกใช่ ใช่ครับคือไม่หนีหายไปไหนเลยก็มาทุกวันครับ
นี่แสดงว่าบังบังวิทย์มาตั้งแต่ครั้งแรกที่เปิดสาขาเลย
ใช่ครับตั้งแต่วันแรกเลยจนถึงวันเนี้ยก็คือไม่ไปซื้อที่อื่นเลย
มาตรฐานนี่ก็เสมอต้นเสมอปลาย
ใช่ครับผมคืออยากแนะนำผู้ประกอบการทุกท่านนะครับคือไม่ว่าจะขายสินค้าอะไรครับผมก็มั่นใจได้เลยครับว่าที่เนี่ยคือสดสะอาดและดีและมีคุณภาพมากเลยครับผมตั้งแต่วันแรกที่ผมเข้ามาจนถึงณวันปัจจุบันก็คือดียังไงก็คือดีอย่างนั้นครับไม่มีเปลี่ยนแปลงยังไงฝากร้านบังวิทย์อาหารตามสั่งด้วยนะครับผมร้านอยู่แถวนิพัฒน์สงเคราะห์ห้าครับผมแถวสยามนครินทร์เลยนะครับผมถ้าผ่านไปผ่านมาแวะมาชิมแวะมาชมกันได้นะครับผมร้านจะมีป้ายสีเขียวเขียนว่า บังวิทย์อาหารตามสั่งครับ ถ้าผ่านไปผ่านมาแวะมาได้ครับ ลูกค้าขอบคุณมากเลยครับ
และอีกหนึ่งเสียงของผู้ประกอบการครับที่ตอกย้ำเลยครับว่าสินค้าที่ GO WHOLESALE สดครบ คุ้มมีคุณภาพ และมีการรับรองมาตรฐานฮาลาลสินค้าดีๆอย่างนี้นะครับ หาซื้อได้ที่ GO WHOLESALE
โกโฮ